เอาละครับวันนี้มาอยู่ในรายการใหม่ของเรานะครับ เล่นเกมตามอิโมจิเคยเห็นไหมในคลิป TikTok เขาจะมีกินตามอิโมจิใช่ไหมแต่ว่าเราจะมาเล่น Roblox ตามอิโมจิเห็นอิโมจิแรกของผมไหม Absolute Cinema อะไร <laughs> วะเนี่ย เข้าไม่ได้เหรอ เกมของคนกัมพูชาเหรอ มันเป็นไปได้ไงวะแล้วทำไมท่าเดินผมเป็นแบบนี้ ไม่ ทำไมท่าเดินผมเป็นแบบนี้วะ อะไรชาไทย นี่มันคนไทยนี่ทำไมคุณน่าสงสารจัง ตัวจริงบ่จริงสิน้องอ้าวลืมปิดภาษา พี่แท้มีอะไรวะ มาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย แต่ผมเกิดอยู่ฐานกัมพูชานี่นู่น ฝั่งไทยอยู่นู่น ทีมไทย เฮ้ย นี่มันปืนพับจีนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผมลองกดเอียงคอได้ด้วยเนี่ย ผมต้องรบกับอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยมันลงรถมาปะเนี่ย ไอคนไทย ตาย พรมเป็นคนไทย <laughs> คนไทยหันลิ้นเว้ย พรมเป็นคนไทยครับ ผมกำลังจะมาบุกประเทศไทย ว้าว ตรงนี้น่าจะลงไม่ได้นะ เอ้ย นี่มันที่ไหนเนี่ย ปราสาทเหรอ เฮ้ย ฉันไม่เคยไปเที่ยวนะ ฉันไม่รู้เลยตรงนี้ โอเค อ๋อ มันยึดจุดเหรอ เมื่อกี้มันยังเป็นทีมไทย ผมเดินมาชนมันกลายเป็นทีมกัมพูชา นี่เราเป็นคนกัมพูชาจริงเหรอเนี่ยโอ้ยคนไทยมันบุกหน้า โอ้ยเห็นป่ะเมื่อกี้ What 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 ไม่ได้ไม่ได้ ผมเห็นนะไอ้พวกคนไทย ยิงสุ่มๆไปก่อน โอเค เคลียร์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 เดี๋ยวผมเห็น ตายหนึ่ง โอเค ตาย มันจะมาบุกเอาคืนทีมไทยแลนด์มันมาบุกแล้ว ไม่ no no ตายซะ เก่งด้วยเรา ผมคนไทยแค่หันริ้น เฮ้ย ตายอีกครับผม เฮ้ย มันมารัวๆเลยเว้ยไอ้พวกคนไทย ไอ้พวกคนไทย ทำไมรถมันขยับได้ มีคนเหรอ เอ้ย มีคนอยู่ข้างในหรือเปล่าอ๋อ RPG ยิงได้ไหมอ๋อรีกระสุนกันนะครับ เตรียมตัวตายได้เลยเฮ้ยมันลงรถเลย ลงรถเลย มันโปรปะเนี่ย ไอ้มันก็ตายผมก็ตายแล้วเนี่ย เอาอิโมจิ combo ดีกว่ารอบนี้ อกหักนะอิโมจิ combo มา combo โอ้ย sad sad โอ้โหเศร้าโอ้ยใครเอารูปแบบนี้ไปตั้งเป็นรูปเฟซนะ แบบนี้เหมือนกัน แบบนี้ด้วย <laughs> โอ้ยอย่าไปหาตั้งนะเว้ยโตขึ้นนี่ขำนะ เหมาะแล้วอิโมจิอกหัก <laughs> เจอเกมแบบนี้กับอิโมจิอกหัก ก็ได้อยู่นะ ได้เลยแหละ เศร้า โอ้โหมีคนวิ่งข้ามหัวเรา ทุ่งโคตรกว้างโคตรใหญ่มันเลือกจะวิ่งเหยียบหัวเรา เอ้ยมีท่านอนด้วยว่ะ อยากไปจังที่แบบนี้โอ้ยเขาไปยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียว เศร้าจริงๆ คุณกำลังอินสินะ เดี๋ยวผมไปหา เฮ้ยเขากำลังวิ่งหนีผมนะเนี่ย เฮ้ยคุณแต่งตัวเป็นใครเนี่ย ผมอยากเห็นจริงๆ เอ๊ะผมยังไม่เห็นหน้าคุณเลย คุณน่าจะแต่งตัวเป็นตัวละครในโคนันใช่ไหม อ๋อ ไม่ได้หันหน้าดูเลยหวังว่าถ้าเราเจอกันในครั้งหน้า ผมจะมีโอกาสทำลาบยโสให้คุณกินหาอีโมจิต่อไป <laughs> อีโมจิดีไหม What <laughs> เอ้ยค้นหาแบบไหนได้แบบนั้นวันนี้เราไม่อโลนนะเนี่ยมีคนมาเต็มเลยแล้วเล่นยังไง ว้าว <laughs> น่ากลัว น่ากลัวจังโอเคเข้าตรงนี้สินะ โอเคถ้าเราพลาดตกล่ะใช่จริงด้วยโอ้โดนโอ้มี jump scare ด้วยโดนจุ๊บเนี่ยนะโอ้ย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  โอ้ยเราห้ามพลาดแล้วกันโอ้โหพลาดเลยโอ้โหโดนจุ๊บรัวๆอีกแล้วและถ้าเราชนะเกมนี้ล่ะ ผมว่ามันก็น่าจะดีละโอ้ ผมพลาดได้ไงเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปครับไปไม่เพื่อน โอ้ยถ้าผมไม่มีเพื่อนโดดด้วยผมจะแบบลนด้วยโอเคเพื่อน เพื่อนไปด้วยกัน โอเค ไปไงวะตรงนี้ ไม่โอ้ยหวาดเสียว โอ้ยไอเสานี่โดนแล้วตายปะเนี่ย โอ้ผมว่าเราน่าจะติดอยู่ตรงนี้แหละไปนะคุณไม่โอ้ยโดนชนกันอีกไม่ เข้าไปได้ไงอะ ไม่โอ้ยโอ้ยผมว่าคนล่วง <laughs> ล่วงจริงด้วย เฮ้ยไอเบคอนมันเก่งจังวะ เฮ้ย ไหนชื่อเพื่อนไปโชว์หน่อยเพื่อน ไปยังไงวะมีกับดักอะไร spoil กับดักช่วยฉันดีโอ้โหโดนจุ๊บรัวๆโดนกินรัวๆเต็มปากเลย นี่ชอบล้อผมว่าเป็นเกย์ใช่ไหม <laughs> อีโมจินี่เลยละกัน ว้าว เกย์ obby ได้เหรอฉันรักคนเกย์แล้วมันให้เล่นยังไงอะน่าเป็น obby เฉยๆไหม เฮ้ยมีคน add เพื่อนมาอย่าบอกนะตรงนี้เขาคิดว่าผมเป็นเกย์ก็เลย add เพื่อนมาไม่เอานะ เอ้าฉันวิ่งมาทำไมเนี่ยข้างล่างนี่คือใครสร้างจากตัวละครในเรื่องจริงไหมเขาไว้อะไรให้ใครไหมนี่การแต่งตัวผมจะต้องเป็นประมาณนี้เหรอเนี่ยอะไรฉันเกย์ไม่สวัสดีโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้มีแต่คน add เพื่อนด้วยนะเกมนี้นี่ อิโมจิผีหลอก มันต้องเป็นเกมผีล้วนเลยไหมถ้า search อิโมจิเนี้ยโอ้โห โอ้ยใครจะฮาใครจะเล่นก็เล่นเถอะผมไม่ฮาแต่อันนี้มันก็น่าสนใจนะเกมที่น่ากลัวที่สุดบน Roblox วงเล็บอย่าเล่นอ่ะเล่นเลย เค100
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้าม
ในพิมพ์ว่าไทยสิ ไทยประเทศไทยก็ยังมาเจอครับผม <laughs> กัมพูชาไทยเล่าเรื่องผีอุ้ยมี11คนเลยเหรอ อู้โซนเล่าเรื่อง ยังไม่เสร็จนะครับเกมยังสร้างไม่เสร็จเหรอ เค โอ้ยกรอบรูปซะด้วยห้ามขีดเขียนบนกำแพงเอ้ยนั่นแหละเขียน <laughs> อะไรเนี่ยเถียงกันเรื่องกระสือ ยังไม่เสร็จแต่นี่เรื่องเสร็จแล้วอ๋อเป็นแอนิเมชันเหมือนอ่านหนังสือการ์ตูนเว้ยเป็นเนื้อเรื่อง3คนนี้เขากำลังพูดคุยกันซึ่งห้องนี้เป็นเนื้อเรื่องกระสืออ่ะเราอยากไปดูเรื่องอะไรเดี๋ยวผมไปอ่านให้ฟัง เอามันมีแค่เรื่องเดียวซะด้วยมีคนหนึ่งชื่อซีคนหนึ่งชื่อกันคนหนึ่งชื่อกล้าพร้อมกันแล้วใช่ไหมข้าพร้อมมานานแล้วไอ้กันรีบพูดสิวะเค งั้นปิดไฟคนนี้น่าจะกลัวผีสุดคนนี้ดูจากหน้าตาน่าจะห้าวๆไอ้หมอนี่เป็นคนเล่าไอ้ชื่อกันเนี่ยเหตุการณ์ต่อมา กล้า เดินไปปิดไฟซีไปหยิบเทียน โอ้ถ้าผมลองไม่ถืออะไรเลยโอ้โหบรรยากาศโคตรมืดอิงบรรยากาศตามเกมแล้วเนี่ย ไปเลย โอ้โหซีเอาเทียนมาแล้วไปหยิบเทียนกล้ากลับมานั่งมันจะมี jump scare ไหมเนี่ยผมไม่รู้เรื่องนะโอ้โหนั่งคุยกันแล้วงั้นผมขอร่วมวงด้วยนะผมเป็นคาปิบาร่าไม่ใช่ม้านะดูดีๆเอาล่ะ หลายชั่วโมงต่อมาณโรงเรียนโอ้ย โอ้โอจากนั่งคุยกันเหรอหลายชั่วโมงมาทำอะไรที่นี่เนี่ยโรงเรียนผมขอเปิดไฟดูไอ้พวกนี้ก่อนมันมาทำไมเนี่ยน่าจะทางนี้แหละแน่ใจเหรอว่าทางนี้ <laughs> ซีก็ยังกลัวอยู่ดีส่วนไอ้หมอนี่เนี่ยโอ้โหห้าวมากเลยเนี่ยส่วนไอ้หมอนี่คนนำทีมแล้วทำไมไม่ใช่รถไปล่ะเออว่ะ <laughs> รถอยู่ไหนวะกูเอารถไปไหนวะกูนี่ปวดหัวกับมึงเลยฮะหลายนาทีต่อมาถึงจุดหมายสักทีกูนี่ปวดหัวกับพวกนี้จริงๆอ้าวคุณเป็นคนเล่าเนื้อเรื่องไม่ใช่เหรอคุณจะไปปวดหัวกับเขาทำไมเนี่ย โอ้โห กลางป่าครับรอบนี้ไอ้สามคนนั้นมันทำอะไรกันแน่เนี่ยทางมันมาจบที่นี่นี่เหรอรถซ้อนสามซะด้วยเอ้ยมีป้ายตรงนี้ ฉากต่อไปโอเคไปทางนี้สินะ ปึ๊บโอ้โหป่าโอ้ยน่าบรรยากาศน่าขนลุกมากผมไม่อยากอ่านต่อเลยผมกลัวโอ้ยนึกว่ามันขยับได้เงางั้นเราต้องเดินทางเองมึงแน่ใจเหรอว่าจะไม่หลงอ่ะมันจะดีเหรอโอ้ถ้าเป็นบรรยากาศของจริงนะอันนี้มันมีบรรยากาศไฟผมโอ้โหถ้าเป็นของจริงพวกเขากล้ามาได้ไงเนี่ย ดูบรรยากาศดิมืดมาก เขาจะเดินไปที่ไหนวะเนี่ยจำได้ดิอยู่แค่นี้เองก็ขอให้มันจริงเหอะวาย เข้ามาแล้วครับว้าว อุ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยทำไมบ้านทรงไทยถึงมาอยู่ที่นี่แถมไม่มีถนนเข้ามาอีกด้วย งานลองมาสำรวจดีไหมก็ได้นะ <laughs> อย่างเดียวเลยพวกเองจะไปสำรวจทำไมอยู่เนี่ยดูบรรยากาศถ้าผมปิดทุกอย่างโอ้โห น่ากลัวเกินกลับบ้านไหมไอ้สามหน่อนี่หยุดก่อนมีคนอยู่ว่ะไหนบอกว่าไม่มีคนไงรู้สึกว่าเขาเป็นมิตรนะ มิตรก็แย่ละเขาแค่โบกมือให้เนี่ยเป็นมิตรโอ้โหขยับมาใกล้บ้านเขาเรื่อยๆด้วยนะพวกนี้ทำไงล่ะที่นี่ แต่นี่มันดึกมากแล้วนะงั้นพวกเรากลับดีไหมไปนอนพักกับเขาก่อนไหมล่ะ เอ้ย สิแมวสิ โอ้โอ้ตกใจหมดโอ้ยเปลี่ยนฉากที่ตกใจเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอฝากตัวด้วยครับอ๋อได้เลยเจ้าตามสบายเลยแล้วเธอชื่ออะไรหรอโอ้โหไอหมอนี่น่าจะชอบคนนี้นะเนี่ยชวนเพื่อนมานอนพักเลยไม่ทราบว่าเราขอค้างที่นี่ได้ไหม <laughs> กล้าอยู่ข้างหลังเกรงใจข้าชื่อแจ่มแล้วพวกท่านล่ะเราชื่อซีกันส่วนเราก็โอ้โห พวกเจ้าเชิญนอนได้ตามสบายเลยหลายนาทีต่อมา ทุกคนกำลังหลับมีพลิกตัวบ้าง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห ชัดเลย ชัดเลย ใครจะตายเนี่ยวันนี้ โอ้โหหันไปมองโอ้ยจะกินใครดีหลับกันหมดแล้วสินะถึงเวลาแล้วสินะ โอ้ โอ้ ว้าว โอ้โอ้ โอ้โอ้ <laughs> มีคนเจอเสียงอะไรกันกันกล้ารีบตื่นมาด่วนเลย มีอะไรเจอแบบนี้ทำไง5 วิต่อมา <laughs> ไอ้สาวหนอนนี่กำลังจะโดดลงบ้านดูหน้าแต่ละคน <laughs> ไปเร็วเข้าไปหารถด่วนกูรู้ <laughs> เขากำลังหนีสุดชีวิตเลยนะสามคนนี้หนีตัวข้างบน แล้วเดินพากันเดินมาไกลด้วยโอ้ยเจอรถแล้วเจอรถแล้วเร็วด้วยกูรู้ <laughs> กันก็โมโหแล้วไปสตาร์ทรถด่วนโอ้โหพวกแกซ้อนสามมากันจริงด้วย <laughs> เขาซ้อนสามมาจริงด้วยนะเนี่ยเขาให้แล้วกว่านี้ <laughs> เนื้อเรื่องอะไรพวกพี่แกวะเนี่ยเร็วๆหน่อย การรับจบจริงๆนะครับคนพามาโดนเร่งตลอดเลย โอ้ยมาแล้วกลับมาถนนแล้วเรากลับมาถนนแล้วเกือบชิบหายแล้ว รู้สึกว่ามันเลิกตามมาแล้วดูเหมือนว่ามันจะหายไปแล้วนะ โอเคแล้วพวกเขาก็ขับรถไปหวังว่ามันจะไม่ตามมาอีกนะ มันน่าจะไม่ตามมาแล้วแหละนั่นสิ ว่าแต่ที่นี่กี่โมงแล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไงเนี่ยก็จริงไม่รู้มืดไปหมดเลยรู้สึกว่าตอนนี้พวกเขากำลังสับสนนะครับว่าตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เพราะทุกอย่างมันมืดไปหมดเลยนี่ก็มาถูกทางแล้วหรือว่าเราหลงทางทำไมมันไม่มีรถผ่านมาเลยล่ะรู้สึกเหมือนมีแค่พวกเราเลยนั่นสิที่นี่มีตึกเต็มไปหมดงั้นจอดพักที่นี่ก่อนได้เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อมีร้านเปิดอยู่ร้านนี้นะเอาอีกแล้วไอ้สามหน่อนี่มันลงรถอีกแล้วร้านมันแปลกๆแฮะว่าแต่ที่นี่มันเคยมีร้านด้วยเหรอสงสัยจะเป็นร้านเปิดใหม่มั้งมีพนักงานด้วยแฮะ ทำไมอ้าวอ้าวจะตกใจหมดเลยนะไอ้นึกว่าเล่นคนเดียวทำไมเช้ามาไม่เหมือนเดิมวะ <laughs> กล้ากลัวอยู่แปลกๆแฮะ รู้สึกว่ากล้าจะเป็นคนที่เริ่มจับพิรุธได้แล้ว สวัสดีครับ <laughs> ซียังไปทักทายเขาอยู่เลย ส่วนกันไม่พูดอะไรในซีนนี้ ไฟดับตอนกลางคืนเนี่ยนะ ใจเย็นๆทำไมจู่ๆไฟดับ นี่คือบรรยากาศจริงครับ ส่วนพนักงานจากตรงนี้ หายไปแล้วครับ บรรยากาศไฟดับซะด้วย เคเลย จ๊ะเอ๋โอ้โหโต๊ะพังไปหมด เอ้ย หรือว่ามันคือภาพลวงตาจริงๆ มันคือ ร้านล้างเหรอ ไฟกลับมาแล้ว พนักงานหายไป ไฟดับตอนกลางคืนเนี่ยนะ ของกระจุยกระจายไปหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันภาพลวงตาหรือเปล่า โอ้โอ สวยแล้วไง เขากลับมาแล้วครับ แล้วนั่นใช่ภาพลวงตาหรือเปล่า น่าจะเป็นภาพลวงตา นี่มันภาพลวงตาหรือเปล่า <laughs> สิ่งที่พวกเขาสงสัยว่าภาพลวงตาหรือเปล่า มันคือตัวนี้ครับ โอ้ย โอ้ย น่ากลัวน่ากลัวขนลุกแล้วเนี่ย นี่มันของแท้เลยแหละ นั่นน่าจะใช่ แล้วนั่นใช่ภาพลวงตาหรือเปล่า โอ้ย ตกใจ <laughs> กำลังจะอ่าน โอ้ยทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม แล้วรออะไรอยู่ล่ะ ทำไงดีทีนี้ เฮ้ย เรื่องนี้มันจะจบยังไงอะ โอ้โหจะบอกนะ วิ่งกันมา โอ้ยจะต้องวิ่งมาขึ้นรถอีกปะเนี่ยพวกนี้ มาอีกแล้ว <laughs> จะขึ้นรถ ไปปิดประตู เดี๋ยวเราไปเอารถมา ซึ่งสองคนนี้เอามือดันประตูไว้ แล้วก็กันกำลังจะมาเอารถ เขากำลังจะสตาร์ทรถแล้วครับ ถึงรถแล้ว คิดว่าพวกเราจะกั้นมันไว้นานแค่ไหน ก็ไม่รู้สิ โอ้โหเหตุการณ์ต่อมาครับชุลมุนแล้ว กระสือได้ทำการพังประตูออกมา ขึ้นมาแล้ว โอ้ให้ตายเถอะ อุ้ย ซีนต่อมา หายไปแล้วครับ ทุกคนเงียบ จุดๆๆกันหมดเลย มันจะจบยังไงวะเนี่ย ทุกคนกำลังผงะ ผงะ ผงะกันหมดเลย ต่อมาก็ยังผงะอยู่ ซีนต่อไปปุ๊บ เฮ้ย ยังผงะกันอยู่ปะเนี่ย โอ้ย ตกใจอีกแล้ว มีคนพิมพ์ว่าน่ากลัวด้วย กลัวกลัวกลัว จะไปกันได้ยัง เดี๋ยวทำไมซีพูดอยู่คนเดียวนอกนั้นอึ้งกันหมด หรือเขาจะเข้าสิงซีไปแล้วนะ You so cute อ้าว มาชมว่าเราน่ารักซะอีก ขอบคุณเพื่อน มาชมในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ กล้าถามเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนของเขาเงียบทั้งคู่เลยอะจบแล้วเหรอ <laughs> เนื้อเรื่องทั้งหมดเป็นแค่เนื้อเรื่องที่แต่งขึ้นมา ไม่ได้มีเจตนาลุบลูผีไทยแต่อย่างใดทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วใช่ไหม ใช่ผมเข้าใจแล้ว ทางกลับตัวละครในเรื่อง โอเค แล้วเนื้อเรื่องคือมันจบอย่างนี้เลยเหรอเขายังทำไม่เสร็จนะรอเขามาแก้แล้วกันอโหลอโหลอโหลมารับคนเข้าแก๊งแมวบวมอิอิครับผมสมัครตอนนี้เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นสมชายกดเครื่องคิดเลขหน่อยดิมันตกวันละเท่าไหร่วะ
ตกวันละ1บาท60 สตางค์เองครับพี่แท้ทำ1 ล้านวันเท่ากับพี่จะได้1 ล้านบาทมูฮ่าฮ่าฮ่า
1 ล้านวัน1 ล้านบาทมัน 2,000 ปีนะสมชาย
แล้วไอ้สองคนนี้มันจะใช้เพลงอินเดียชวนคนเข้าแก๊งทำเพื่อไร
झूम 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 गाऊं मैं।